สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จรินทร์กิติการนำพล เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตครับ วันนี้ผมจะมาให้ข่าวดีนะครับ ว่าครรภ์เป็นพิษเราสามารถป้องกันได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะครับว่าครรภ์เป็นพิษคืออะไรนะครับครรภ์เป็นพิษก็คือความดันโลหิตสูงนะครับในช่วงตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็มีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะด้วยนะครับ สาเหตุของครรภ์เป็นพิษเกิดจากอะไรนะครับ มันจะมี 2 ระยะนะครับ ระยะแรกก็คือจะเกิดในช่วงไตรมาสที่ 1 และที่2นะครับ ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางยีนพันธุกรรมนะครับ ปัจจัยทางภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นก่อนการตั้งครรภ์นะครับ ซึ่งมีผลทำให้ความผิดปกติของรกนะครับในการฝังตัวนะครับ ในการสร้างหลอดเลือดนะครับ มันก็มีการหลั่งสารเคมี มีการสร้างโปรตีนบางอย่างทำให้หลอดเลือดไม่มีการขยายตัวที่จะรองรับระบบไหลเวียนของร่างกายนะครับในช่วงตั้งครรภ์นะครับ ระยะที่2นะครับก็เป็นระยะที่แสดงอาการของโรคนะครับ ก็จะเกิดในช่วงไตรมาสที่3นะครับ เกิดขึ้นจากเยื่อบุของหลอดเลือดนะครับ มีความผิดปกติไปนะครับทำให้น้ำในหลอดเลือดนะครับรั่วออกไปอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมอง เป็นตับ เป็นไต เป็นปอดนะครับ ก็เกิดภาวะแสดงอาการเกิดภาวะอันตรายรุนแรงตามมานะครับ ความดันโลหิตสูงก็คือความดันนะครับค่าแรกมากกว่าหรือเท่ากับ 140 นะครับ ตัวที่ 2 มากกว่าหรือเท่ากับ 90 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ความดันโลหิตสูงในช่วงตั้งครรภ์เราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีความดันโลหิตสูงก่อนตั้งครรภ์นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือหญิงตั้งครรภ์คนนั้นมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูงมาก่อนอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นในช่วง 5 เดือนแรกนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่เจอความดันโลหิตสูงในช่วงระหว่างตั้งครรภ์หลัง 5 เดือนนะครับ แล้วก็อาจจะตรวจเจอไปจนในช่วงหลังคลอด 12 สัปดาห์นะครับ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มครรภ์เป็นพิษนะครับ ครรภ์เป็นพิษก็คือความดันสูงระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็ตรวจเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับ ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะรุนแรงได้เหมือนกัน อย่างที่บอกว่าในช่วงระยะ 2 นะครับ ที่มีน้ำรั่วออกมาในอวัยวะต่างๆ จากหลอดเลือดนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ แล้วทำให้เกิดอาการหรือการแสดงตามมานะครับ ถ้าไปที่สมองนะครับ ก็ทำให้สมองบวมนะครับ มารดาก็มีโอกาสชักได้นะครับทำให้เกล็ดเลือดต่ำนะครับทำให้น้ำท่วมปอดหรือปอดบวมน้ำนะครับ หรือไปที่ไตไปที่ตับก็ทำให้เกิดภาวะผิดปกติได้ ทำให้ตับบวมนะครับทำให้มีการจุกแน่นใต้ลิ้นปี่นะครับ แล้วก็ไปที่สมองก็ทำให้ตาพร่ามัวได้นะครับ มีอาการปวดหัวได้นะครับกินยาแก้ปวดอะไรก็ไม่ดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะครับที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงใช่ไหมครับจากที่อธิบายว่ากระบวนการของการเกิดครรภ์เป็นพิษมันจะมีกระบวนการของการอักเสบเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยมีการศึกษานะครับว่าถ้าให้ยาต้านการอักเสบนะครับนั่นก็คือการให้ยาแอสไพรินนะครับในช่วงระหว่างตั้งครรภ์สามารถป้องกันครรภ์เป็นพิษได้ไหมก็พบว่าสามารถช่วยลดความรุนแรงหรือว่าชะลอของการเกิดครรภ์เป็นพิษได้นะครับ กลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับประโยชน์นะครับก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต่อไปนี้ข้อใดข้อหนึ่งนะครับก็ถือว่าต้องได้รับยาแอสไพรินนะครับก็คือปัจจัยแรกก็คือมีประวัติเคยมีครรภ์เป็นพิษมาก่อนนะครับ ที่2ก็คือกลุ่มที่เป็นครรภ์แฝดนะครับกลุ่มที่3มีโรคประจำตัวนะครับอย่างเช่นมีความดันโลหิตสูงมาก่อนนะครับหรือว่าเป็นเบาหวานไม่ว่าจะเป็นชนิด1ชนิดที่2นะครับเป็นโรคไตนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันผิดปกตินะครับอย่างเช่น SLE หรือว่ากลุ่ม Antiphospholipid Syndrome นะครับอันนี้คือถ้ามีเป็นโรคดังกล่าวข้อเดียวก็ถือว่าต้องให้แอสไพรินนะครับต่อไปก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงระดับปานกลางนะครับกลุ่มต่อไปนี้ต้องมีอย่างน้อย2ข้อนะครับถึงจะให้ยาแอสไพรินนะครับเป็นท้องแรกนะครับมีภาวะโรคอ้วนนะครับก็คือมีดัชนีมวลกายเกิน30กิโลกรัมต่อตารางเมตรมีประวัติในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพี่สาวน้องสาวนะครับมีประวัติครรภ์เป็นพิษมาก่อนนะครับหรือว่าเป็นอายุเกิน35ปีหรือว่าประวัติครรภ์ก่อนนะครับเคยมีประวัติคลอดทารกตัวเล็กนะครับหรือว่าเจริญเติบโตช้านะครับหรือว่าท้องนี้นะครับห่างจากท้องก่อนๆเกิน10ปีนะครับหรือว่ามีเศรษฐฐานะต่ำนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับต้องมีอย่างน้อย2ข้อนะครับก็จะได้รับแอสไพรินนะครับส่วนกลุ่มที่ไม่จำเป็นต้องให้แอสไพรินเลยนะคือกลุ่มที่การตั้งครรภ์ที่ผ่านมานะครับราบรื่นดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับแอสไพรินถือว่าเป็นยาที่ไม่มีผลต่อทารกในครรภ์นะครับให้ด้วยความปลอดภัยนะครับคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะฮะเมื่อไหร่จะเริ่มให้แอสไพรินนะครับก็คือเราจะเริ่มให้แอสไพรินตอนอายุครรภ์ในช่วง 12-28 สัปดาห์นะครับแต่แนะนำว่าไม่ควรเกิน 16 สัปดาห์จะดีที่สุดนะครับนะ แล้วก็ให้ไปตลอดจนใกล้คลอดนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณอายุครรภ์36 สัปดาห์นะครับแล้วก็ต้องหยุดยาแอสไพรินภายใน 7 วันนะครับถ้ามีแผนว่าจะได้รับการผ่าตัดคลอดนะครับแล้วการป้องกันอย่างอื่นมีไหมครับก็มีอย่างเช่นการให้แคลเซียมนะครับพบว่าในกลุ่มที่ขาดแคลเซียมเนี่ยการให้แคลเซียมเสริมไปเนี่ยจะสามารถป้องกันภาวะครรภ์เป็นพิษได้นะครับส่วนการให้วิตามิน C D E หรือว่าการให้โฟลิกนะครับการหลีกเลี่ยงอาหารเค็มการพักผ่อนให้เพียงพอถึงพบว่าจะไม่ช่วยในการป้องกันครรภ์เป็นพิษแต่ก็ยังเป็นคำแนะนำที่ต้องปฏิบัตินะครับสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะครับถึงเราจะมียาแอสไพรินช่วยในการป้องกันครรภ์เป็นพิษนะครับแต่ก็ยังต้องดูแลตัวเองนะครับโดยการมาฝากครรภ์ตั้งแต่แรกนะครับเพื่อให้หมอดูความเสี่ยงว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องให้แอสไพรินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าครรภ์เป็นพิษมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามสาระความรู้ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมนายแพทย์จรินทร์กิติการพลขอลานะครับ สวัสดีครับ